สวัสดีครับ เรามาต่อกับที่แล้วนะครับ สามเพลาเฟืองนะครับ นี่ก็สร้างกระโปรงเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก่อเป็นรูปเป็นร่างนะครับ เหลือใส่คันหน้า ใส่แป้นตูดแล้วก็ใส่หางนะครับ นี่นะครับเฟือง เฟืองก็จะดูใหญ่มากนะครับ นี่นะครับ นี่ใหญ่ใหญ่จริงครับ น่าจะทนนะครับ นะครับ ก็จะรูปร่างแปลกๆนะครับเพราะผม ไม่ชอบทำเหมือนคนอื่นครับ ภาษาบ้านๆคือ ชอบแปลกแหวกแนวให้คนอื่นนะครับนี่ครับ การวาง เพลาเฟืองเกียร์ของผม นี่เพลาล่าง เพลาที่ไปที่ล้อนะครับดุมนะครับขึ้นมาเพลากลางครับ แล้วเพลานี่คือคือไปต่อที่วินนะครับ มูเล่นะครับ ผมจะไม่วางเป็นแนวเส้นตรงขึ้นมานะครับ ผมจะหักขึ้นมาครับเพื่อจะทำให้ตัวรถมัน มันสั้นลงครับให้มันดูเล็กที่สุดนะครับ นี่ครับ ผมมาลูกปืนมาอยู่ข้างในนะครับ ไม่มีดุมนะครับ อันนี้คือ แปะไว้ครับเวลา จะลูกปืนออกก็ตอกเปิดฝาแล้วก็ตอกออกทางนี้ได้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะ เป็นลูกปืนอยู่ข้างในนะครับออกดุมติดเลยครับไม่ไม่ถอดถอดไม่ได้นะครับ ต้องถอดตัวใหญ่นี้เลยนะครับ ทำไว้เพื่อที่จะสามารถ เอาเฟืองตัวในเนี่ยออกมาได้เกิดมัน ชำรุดขึ้นมาเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ถอดออกมาได้ครับตัวเฟืองนี้ก็ถอดออกได้นะครับ เพราะผมใช้น็อตยึด กับเพลาไว้นะครับ สามารถชักเพลาออกมาแล้วก็เอาเฟืองออกมาได้ครับเผื่อไว้มันพังครับ ที่ทำช่อง กระโปรงตรงนี้กว้างเปิดกว้างก็เพื่อที่จะเอาเฟืองตัวนี้ออกมาเปลี่ยนได้นะครับ คือคิดเยอะนะครับ สามารถถอดเปลี่ยนได้มันก็เลยน้ำหนักเยอะขึ้นนิดหน่อยเพราะว่ามัน จุกจิกนะครับ ถ้าทำแบบถอดไม่ได้ก็จะเบาเยอะนะครับ ฝานี้เราออกปิด ดุมนี่ก็ไม่ต้องทำถอดได้ก็ออกติดไปเลย ทำเผื่อพังนะครับ แสดงว่ามันน่าจะพัง ก็ไม่รู้นะครับ ติดตามตอนต่อไปครับ